แชร์พิกัดที่พักฮ่องกงย่านจิมซาจุยที่เราเพิ่งไปพักมา location ดีมาก ใกล้ที่เที่ยวใกล้ห้าง เค อีเลฟเว่น Art Mall ใกล้ร้านอาหารแถมใกล้รถไฟใต้ดินแบบเดินแค่ สอง นาทีถึง ที่นี่ชื่อว่า Xi Hotel ถ้ามาจากสนามบินก็นั่งบัส เอ ยี่สิบเอ็ด ลงป้าย สิบสี่ Middle Road ได้เลย ซึ่งห้องพักของที่นี่เราว่าค่อนข้างโอเค ถ้าเทียบกับขนาดที่พักในฮ่องกงที่นี่ค่อนข้างกว้างเลยแหละกางกระเป๋าใบใหญ่ สอง ใบพร้อมกันได้ แล้วในห้องพักเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบเลย มีเครื่องฟอกอากาศ สอง เครื่อง มีตู้เซฟ ตู้เย็น และมีน้ำเปล่าฟรีให้ทุกวัน อีกหนึ่งความว้าวคือในห้องเขามีปลั๊กสองแบบ มีรูปลั๊กแบบไทยสามารถเสียบได้โดยไม่ต้องใช้ที่แปลงไฟ แถมยังมี fast charge ให้ใช้ฟรีด้วย ชาร์จโทรศัพท์แป๊บเดียวเต็มคือเลิศอะในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็จะมี amenity ให้ครบทุกอย่างแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งดีเลย ที่สำคัญมีแม่บ้านมาทำความสะอาดเปลี่ยนผ้าปูและเติมน้ำดื่มให้ทุกวัน และก่อนเช็คอินกับหลังเช็คเอาท์ก็สามารถฝากกระเป๋าไว้ได้ด้วย ส่วน MTR ที่ใกล้ที่สุดจะเป็นสถานีจิมซาจุยกับอีสจิมซาจุย ทางออก เอ็น หนึ่ง และ เอ็น สอง ออกทางไหนก็ได้ เอ็น หนึ่ง เป็นบันไดแต่มีลิฟต์ให้ด้วย ส่วน เอ็น สอง จะเป็นบันไดเลื่อน ยังไงถ้าใครจะมาฮ่องกงก็ตามมาพักที่นี่ได้ location เลิศมากจริงๆ